สวัสดีค่ะ สวัสดีที่ทุกท่านที่ต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่นัท Channel นะจ๊ะ คนที่พี่นัทรอมาหนึ่งปี บอกจะไปหาพี่นัทที่กกอก วันนี้เราแลกใจใช่ไหมเบียร์
ใช่แลกใจ
ใจแลกใจนะคะ เอฟ ซี
เรามาก่อนเลย
เรามาก่อนเลยนะคะเราไม่
ก่อนเขาจะไปหาเรา
ก่อนที่เขาจะไปหาเราเรามา
เราเราไม่ เราเราไม่ชอบคนท่า
เราไม่ชอบคนท้า
เออคนท้า
เออ
เรามาจริงฮะเราไม่ได้ท้าเราเรามาจริง
นี่ค่ะ เรามาจริงนะคะ
โลกเลยคือลายเนี่ย
คนหลายดิ นี่นะคะ ระเบียง สอง อันนี้ว่าแมนศูนย์อาหารอันนี้ขายรถตู้
นี่รถตู้นี่ใจเย็นเขานี่เอาเอาจะขั้นกัน
นี่เอฟ ซี เราจะคันเราเจอรถตู้ปากทาง เออเราจะคัน คนที่เรารอมันนาน เราใจแลกใจ แล้ว
อืม
ถึงแล้วคนไหนล่ะพี่นิสา
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ใช่แน่แน่ ค่อยว่าใช่แน่แน่ หรือแขก
แค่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 
หรือ แขกแขกแขก
แต่ว่านี่นี่นี่
นี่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 โอ้
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยมาถึงก็เจอของดี
จอดจอดใช้ครับ
นี่นี่จอดที่
โอเค
โอเคโอเค นี่ไงพี่นิสาอยู่นี่เบียร์
อ๋ออ๋อ
พี่นิสาอยู่นู่น เอฟซี
แม่นจะบอกเอ้ย
แมนค่อยจำของค่อยได้ ค่อยจำค่อยได้ แมนแล้ว
ปานผ้า พี่น้องพ่อกันไหมไปพ่อกันโดนไหม เออ เออ
เฮ้ยเอ้ยปีหนึ่ง
มันตื่นเต้นคัก
ปีหนึ่งเด้เบียร์เด้อ
ไปคนมาเคยพ่อกัน
โอ้ไม่เคยพ่อกันเด้ ไปเลย
ราคากล้องมีมั้ย
ไป
ราคากล้องมีแต่
เจอยัง เดี๋ยวเลยฮะ
เอาบอก
มีคนมาช่วยยกไหม
ไม่ไม่ต้องต้องเดี๋ยวลงไปเอาของไปดู ที่หาที่ส่งกันก็ว่ายามจะนำไปว่างั้น
จ้าเดี๋ยวไปหา โอเคโอเค
แล้วก็ห้องเบอร์อะไร
เราเจอแล้ว คนที่เรารอมาหนึ่งปีป๊าดเหมือน
เหมือนไหม หืม
งามมาก
เออเจ๊บอกกันเด้อแต่ผม
พี่พี่เพชร โอ้ยเราเจอแล้วโอ้ยน้ำตาที่ไหล
เดี๋ยวผมจะนำรถไปเด้อครับเด้อ
จ้า
ให้ให้เจ๊ผมเอาเจ๊ไปหนึ่งเลย
จ้าจ้า
นู่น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 ใครแอบพี่อยู่นู่นนู่นไปไหนนู่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวขับรถตามผมไปเด้อ
นู่นมันแอบอยู่ทางนู่น
เดี๋ยวขับรถตามผมไปเด้อ
เจ๊นักเราบอกว่าไงเราจะกอดกัน
โอ้ยเจอแล้ว
โอ
อ่ะ
้
มา
ลงไป
ไปกอดคนนี้ด้วยเอา
เดี๋ยวให้เราอาบน้ำอยู่ไหม
นั่น
กอดได้
ฮะ
อ่ะพี่เพชรถือ
ฝรั่งฝรั่งฝรั่ง
ฝรั่งฝรั่ง
ไม่ได้ ไม่ได้ใส่แมสเลยไม่เป็นไรหรอกพี่
บอกไปยังรอพี่ปอดแล้วพี่ปอดแล้ว
อืม
โอ้โห
โอเค
ตัวหอมจริงๆ
หืม
มา
โอ้ยตื่นเต้นมากเราจะไปไหนต่อ
ให้ไปใช้ต่อ
ไปเอากุญแจห้อง
เราเราไปฉี่กันไหม
โอเค
มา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 
ไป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 
เอาเจ๊สมเราแจ๊ไปนู่นแหละ
เออประตูรถประตูรถ
จ้า โอเคเดี๋ยวให้เขามารอรถ
เฮ้ยผมจะนำรถไปที่นี่
เอารถไปเดี๋ยวนี้ใช่ไหม
พาเอาของไปลง
ฮะ
เอ่อใครขับรถ
ไปก่อนป่ะ
งั้นเดี๋ยวก่อนก็ได้ลูกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปไป
ฮะ ไปจอดคอยตรงเลยของไปลงเฉย
จ้า เอาของไปลงนู้นนะ
โอเค
ๆครับครับ
เดี๋ยวนุกเอากุญแจก่อน
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีมอเตอร์ไซค์แล้วเขาขับไปเองแหละนู่น
โอ
จ้าจ้าเดี๋ยวนุกไปหาเขาก่อน
้ โอเค
เรียนนู้ไปอยู่นั่นแหละครับ
อุ้ย อือหือเจ๊
เรียนนู้ไปอยู่นั่น
<laughs> หลมสมกับที่หนูรอคอย
ทำไมเหรอ
แล้วเจ๊ทำไมไม่ไปกกอกหนูก็รอเจ๊เนี่ย
พูดไม่ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวอืมอืมโอเคโอ้โหหนูไปร้านหนึ่ง หนูว่าร้านหนึ่งมันอยู่ในเมืองที่หนูไปกินข้าว
เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไป
ไม่หนูไปมาแล้วเมื่อกี้
หืม
หนูไปมาแล้ว
ร้านหนึ่งด้านหลังดอกไม้สวยมาก
ใช่
เป็นทุ่งสวนดอกไม้
อู้เจ๊ทำไมสวยเลิศอย่างนี้เจ๊เอ้ย
ฮะ
เจ๊ทำไมสวยโอ้ยปิดเสียงปิดเสียงเดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เอฟ ซี เนาะ